สวัสดีครับอยู่กับผมอยากช่อง YLG Channel แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Escape Mr. Popster Basement เองทุกคน ซึ่งเราจะต้องมาหนีจากคนนี้ครับ Mr. Popster นะครับคน ซึ่งมีรูปคุณยายแกนี่ติดอยู่ด้วย งั้นเราไปแบบ First Person แบบ Easy เลยแล้วกันทุกคน โอเค โอ้ ว้าว อันนี้เราต้องการกุญแจ โอเค มันมีลูกศรชี้กุญแจอยู่ ผมว่าน่าจะจบเร็วแน่เลย เฮ้ย เบคอน Hey we have to get out of here โอเค เราต้องออกจากที่นี่ Mr. Popster happen instead we have to escape โอเค โอเค ต้องหนี ต้องหนี เฮ้ย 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 นายคือใครน่ะ
ฉันคือมิสเตอร์ป๊อปเตอร์
โอเค ได้เวลาวิ่งกันสินะ
โอ้โหฉันจะตื่นแล้วเฟ้ย ฉันตื่นมาแล้ว
โอเค เราต้องไปไหน เราต้องไปไหน โอเค ทางนี้ ทางนี้ ชึบ โอเค ทำไมมันคล้ายๆแบบดอเลย แล้ว Mr. Popster ล่ะ มันคงไม่ตามมาใช่ไหม เฮ้ย โอเค งั้นเราก็อย่าไปสนใจเขาเลยครับทุกคน เราไปกันต่อเถอะ โอ้ มาในสาม เราจะให้เบคอนเขาพูดกันครับ ส่วนเราก็กระโดด parkour obby ตึงๆ โอเค กดปุ่ม อ๋อ ต้องกดค้างเหรอ โอเค กด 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 อ้าว เรามาอยู่ในห้องครัวของ Mr. Popster เรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค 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 อะ แต่เราก็สามารถทำได้ครับทุกคน เรารอลง เรารอมันลง โอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย ไป โอ้โห ไอ้ต้องทำไงทุกคน ทำไงดี เราต้องรอเขาทำเสร็จใช่ไหม อ่ะ รอ Mr. Popster คุณทำอะไรเนี่ย
ฉันกำลังล้างจานอยู่
อย่า อ้าว ผ่านได้เหรอวะ ผมก็รอตั้งนาน เห็นปะ เปิดซะประตู อือ เอา เปิดซะ โอเค เราผ่านมาได้ยังง่าย เรามาชั้น 8 แล้ว โอ้โห เหมือนว่าต้องหาบางสิ่งเพื่อที่จะปีนขึ้นไปสินะ เราหาเลย เนี่ยบันได นี่ไง บันได โอเค โอ้ อ๋อ โอเค เราต้องกดก่อน ฟุบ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  โอเค มันจะพังแล้ว มันจะพังแล้ว โอเค พังแล้ว ขึ้นมาได้ อันนี้คือ โอเค ความเร็ว ความเร็ว ฟึบ ฟึบ ความเร็วนี้ ความเร็วนี้อยู่ในระดับปานกลาง ไม่เร็วเกินไป และไม่ช้าเกินไป โอเค easy easy ไป เราก็เป็นแบบมหากาพย์ของคนที่ปากัวเป็น ไป โอ้โอ้โอ้เกือบไปแล้วไง เฮ้ย Mr. Popster เขาทำการควบคุมเหรอ เขากดปุ่มแดงทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะสวัสดี Mr. Popster
ฉันจะทำให้แกตกลงไปข้างล่างนี้
ไม่นะ เออโอเค เราไปไหนต่อทางนี้เหรอ
ฮ่าฮ่าแกผ่านได้หรือเปล่าล่ะ
ผ่านมาได้อยู่แล้วเซโอเค โอเค สารเคมีนี้ก็ไม่ให้ มั้ง ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค บันได เออเออเอออะไรเนี่ย ตามทางไป ตามทางไป ค่อยๆค่อยๆ ตามทางไปนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมีกับดักอยู่หรือเปล่า ฟุบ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 โอเค กดปุ่มตรงนี้ มันจะไปเชื่อมตรงไหน โอเค ตรงนี้ก็เปิด กระโดด กระโดด ถึงแล้ว โอ้ อะไรเนี่ย use wood plank to go across โอเค เราต้อง โอเค อยู่ข้างบนจริงด้วยครับ นี่ครับ โอ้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 ใจเย็นเย็นใจเย็นโอ้ยวัดวัดวัดโอเค โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่ออ้าว อันนี้หยิบต่อไม่ได้เหรอ โอเค งั้นไปอันหนึ่งหยิบข้างล่างได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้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 โอเค หยิบไม่ได้แล้ว ไปเราต้องใช้หลายอัน อีกอันหนึ่ง แต่มันจะมีอันหนึ่งบั๊กอยู่เลย โอ้โอ้เราต้องไปแบบตรงๆสินะ โอเค ไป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  ถึงแล้ว แล้วก็เจอเบคอนโซซีเบคอน เอ้ย ถึงได้15แล้วทุกคน โอเคต้องกดตรงนี้ไปฟุบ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 เราลองกดทางนี้สิ โอเค ทางนี้นะทางนี้ถูกต้อง ว้าว เราต้องเจอกับมันแล้วเหรอเนี่ย มาครับผม มาครับ Mr. Popster มาเลยครับผม มาทุกคนเราต้องไปเอาอ่ะ
What the fuck?
น้อยแน่แก ฉันต้องชนะแกให้ได้เลย
ฮ่าฮ่าไม่มีทางหรอกนะ
ไป วิ่ง กดมันได้อะไรอ่ะ อ๋อ กดเพื่อเอาออกมา โอเค โอ้โห เกือบไปแล้วไง แล้วก็เราผ่านไม่ได้เหรอ โอเคก็เราผ่านได้ รู้ดิเขาจะตามมาหรือเปล่า โอเคเขาไม่ตามมา เราไปต่อ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เป็นแค่แบบของจิบจิบ ยังไม่ยากเกินไปนะ ยังไม่ถึงด่านบอสไงล่ะ เราถึงได้19แล้ว โอ้โห เราผ่านแน่นอน ว้าว ค้อนทอ ถึงมันจะไม่ค่อยค้อนทอก็เถอะ ว้า มา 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 โอเค มา เราพูดกับเบคอน โอเค หลังจากคุยกับเบคอนเสร็จตัวจะเป็นเขาวงกตแต่ว่ามันจะมีลูกศรชี้อยู่ทำให้มันแบบ ง่ายขึ้นนะคน ไปเราต้องไปตามลูกศรมันคงไม่มีตัวอะไรตามมันนะ โอเค ไป บอกเลยว่า ตอนนี้เราก็ผ่านไป7 นาทีแล้วสินะครับผม ดูจากมุมซ้ายล่างนะ ไป ไปกันเถอะ เดิน โอเค ถึงแล้ว ต่อไปคือด่านอะไรนี้ โอ้ เราถึงด่านที่23แล้ว เป็นการกระโดด อันนี้คือด่านที่24แน่นอน ใช่ไหม เอาไม่ใช่ อุ้ย เกือบ โอเค เราต้องไปทางซ้าย โอ้ อ๋อ โอเค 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 อันนี้คือแรงโน้มถ่วง มันจะโต้ โต้ โต้ลม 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 โอเค 25 ฟืบ ฟืบ ต่อไปข้างบนมีเลเซอร์ไหม โอเค ไม่มี ไปต่อชิวๆครับ มาถึงแล้ว โอ้โห อันนี้คือเราต้องปากลัว ชึบ อะ หาอ่าน หาก่อน อ่านก่อน อ่านก่อน โอเค กดปุ่ม กดปุ่มทั้งหมดนะทุกคน ปุ่มอันนึงอยู่ตรงนี้ ฟึบ ฟึบ กด โอเค โอ้ โอ้ แหลก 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 มีปุ่มอยู่3อันว่ะ ฟึบ 2ไปต่อ โอเค ฟึบ ปีนขึ้นไป กระโดด กระโดด ไม่ถึง เอาใหม่ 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 เราเหลือปุ่มเดียว ปุ่มนี้แหละ อึฟ ฟึบ เว้ย ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เราพลาดอะไรไปเราพลาดอะไรไป โอเค ฟึบมา เปิดซะ เราคงเอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ปีนขึ้นไปได้ไหม ได้ด้วย อ๋อ ขึ้น L ชีตได้แล้วเนี่ย แล้วทางนี้ทางอะไรนี่ ไม่น่ามีอะไรแต่เราถึงทางออกแล้วคน โอเค เราใกล้เจอบอสแล้ว เฮ้ย ได้เวลา boss fight สินะ วุ้ยยัง ฟึบฟึบ รถไม่ขยับใช่ไหม โอเค ไปต่อ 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 ไป ชึบเราต้องไปตรงนี้จริงดิ โอ้โห ฟึบ มันยังไม่จบว่ะ โอเค ตรงนี้คือความเร็วอีกแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลย ฟึบ ฟึบ ตอนแรกมันจะค้างค้าง แต่ตอนนี้เราไม่ค้างแล้ว เราไปได้ไปชิวๆ คือตอนที่เราได้รับพลังความเร็วมันจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่แหลกแล้ว ฟึบฟึบ โอเค โอเค ชิวๆแล้ว ชิวๆแล้ว ไป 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 เย้ ด่านที่30ไปต่อ ผมว่าใกล้เจอบอสแล้วว่ะ นี่ไง มาเจอ RPG ไปหน่อย Mr. Popster ก็มาดิครับ Mr. Popster โอเค ยิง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  ยิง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 บอกเลยโอ้โหเลือดมันเยอะอย่างเนี้ยแต่ว่ามันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเฮ้ย ท่าชาร์จท่าชาร์จท่าชาร์จ
ไม่แกต้องยิงแรงยิงเร็วทั้งนั้นวะ
ฉันยิงอะไรไม่ได้เลย ฮะเพราะฉันมันเก่งไงล่ะแกก็อยู่ในนั้นไปตลอดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไรอ่ะ ว้ายหรือว่ามันติดบั๊กวะทุกคน ผมก็ชิวๆเลยอยู่เนี้ยยิงยิงยิงโอ้โหบอกเลยชิวๆ
ไม่หรอกข้าเรื่องไป2,000แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะแกมันติดบั๊กไงล่ะแต่ข้าลองยืนนิ่งๆให้แกนะ ฮ่าฮ่าแต่แกยิงฉันไม่ได้ฉันรู้
ทำไม ทำอะไรกัน
ว้าฮ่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 า ติดบั๊กหรือเปล่าวะทุกคน ไอเนี่ยไม่รู้ว่าแต่ผมชนะแหละ
ไม่นะ อย่า อย่า ไม่ไอ้พวกนี้
มันตายตรงนี้เลยวะทุกคนมันตายคาหุ่นยนต์เลยอะ หรือว่าผมบั๊ก เย่เราถึงเส้นชัยแล้วทุกคน แต่ว่า จุดที่ต้องไปคือตรงนั้นทุกคน เฮ้ย พวกเราก็ชนะแล้วสินะ ลาก่อนนะ Mr. Popster ข้าน่ะชนะแล้ว ฉันต้องขึ้นไปตรงนั้น ถึงจะเป็น finish ของจริง ไป มาแล้วจ้า เส้นชัย ฉันมาหาเส้นชัยแล้ว ฮ่าฮ่า จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ทุกคนเตรียมพร้อมเข้า เย้ พวกเราชนะแล้วว่ะเย้ ฮู้ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผม และอย่าลืมกดดิ่งแจ้งเตือนจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าผมทำไมผมเดินช้าแล้วเนี่ย speed 1เลยเหรอ